TAR Sport ภูมิใจนำเสนอดันดาดันตอนที่ 2 ความดุเดือดเร้าใจอลังการงานสร้างมาในตอนนี้จัดเต็มจัดหนัก พลังขั้นสุดของโอคารุนและน้องโมโมะสุดที่รักของคุณต้ากำลังเผชิญกับหายนะที่ยากจะต่อกรทั้งสองคนจะรอดได้หรือไม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันตอนนี้ตื่นเต้นเหลือเกินไปเริ่มกันเลยครับ หลังจากที่ทั้งโมโมและโอคารุนนั้นรอดพ้นจากพวกมนุษย์ต่างดาวชาวเซอร์โบ น้องโมโมเนี่ยใช้ความสามารถพิเศษที่ถูกปลุกตื่นนะครับจัดการกับชาวเซอร์โบ แล้วก็พังยาน UFO ของพวกมัน และก็สามารถรอดพ้นแล้วก็หนีออกมาได้จาก UFO นั้นครับ ดูเหมือนว่าทุกอย่างมันจะดีแต่ว่ามันก็ไม่ใช่แบบนั้นครับ เพราะว่าในตอนนี้โอคารุนนั้นถูกคำสาปของคุณยายเทอร์โบ ยึดครองเอาไข่ของเขาไปถ้าอยากจะได้คืนก็ต้องไปตามเอานะกับคุณยายเทอร์โบอ่ะเพื่อนๆคุณยายเทอร์โบเนี่ยก็คงเก็บได้อย่างสบายนะ แต่ถ้าหากเป็นของคุณต้าที่ยิ่งใหญ่ตระการตาอลังการงานสร้างแล้วล่ะก็คุณยายเทอร์โบเนี่ยเก็บลำบากแน่นอนครับ อันนี้ผมโม้ให้กับเพื่อนๆได้ฟังให้เพื่อนๆได้จินตนาการว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดไหนถ้าหากเป็นของคุณต้านะ ในตอนนี้ทั้งสองคนพูดคุยกันครับ แล้วก็มีการแนะนำตัวเองนะ จากตอนที่แล้วเนี่ยโมโมได้ถามโอคารุนครับว่านายชื่ออะไรเหรอรู้จักกันมาตั้งนานแล้วยังไม่ได้รู้จักชื่อจริงเลยอารมณ์ประมาณนี้แหละโอคารุนก็บอกว่าชื่อจริงของผมคือฮาคาคุระเคนนะพอโมโมได้ยินดังนั้นเนี่ยก็เอามือปิดหูทันทีครับมันเขินนะเพราะว่าชื่อฮาคาคุระเคนเนี่ยเป็นชื่อที่เธอชื่นชอบเป็นดาราที่เธอชื่นชอบครับใฝ่ฝันอยากจะเป็นแฟนด้วยอารมณ์ประมาณนี้แหละเพื่อนๆพอได้ยินชื่อนี้จากปากเจ้าเด็กคนนี้ซึ่งก่อนหน้านี้น่าจะมีใจให้กับเจ้าเด็กคนนี้บ้างแล้วนะยิ่งเจ้าเด็กคนนี้มีคำพูดที่ตรงกับฮาคาคุระเคนแถมยังมีชื่อที่ตรงกับฮาคาคุระเคนอีกจิตใจมันโอ้โหอ่อนยืนแทบไม่ไหวเลยตอนนี้นอนดิ้นกันเลยทีเดียว แล้วก็บอกว่าไม่อยากจะได้ยินชื่อนี้ ก็เลยบังคับให้ฮาคาคุระเคนเนี่ยไม่เอ่ยชื่อจริงของตัวเองอีกต่อไปนะครับแล้วก็มีข้อตกลงกันระหว่างสองคนนี้ด้วยนายจะต้องเรียกตัวเองว่าโอคารุนและฉันก็จะเรียกนายว่าโอคารุนเช่นเดียวกันครับมันแปลว่าลี้ลับคุงนะอ่ะเอาเป็นว่าจบไปกับการพูดคุยกันทั้งสองคนนี้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวของโอคารุนแล้วก็โมโมะเนี่ยก็จะเดินไปที่อุโมงค์นะครับที่คุณยายเทอร์โบอยู่ ทั้งสองคนเดินไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆจะสังเกตบางอย่างนะครับนั่นก็คือโมโมะจะเดินตามโอคารุนตลอดเวลา เพื่อพยายามที่จะกดพลังของคุณยายเทอร์โบเอาไว้อะนะไม่ให้มาสิงร่างของโอคารุนได้ เดินแล้วก็คุยกันไปล้อเลียนกันไปครับเดินมาสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็เกิดบางสิ่งบางอย่างที่น่าตื่นเต้นนั่นก็คือ เช้าแล้วครับเพื่อนๆโมโมะเนี่ยก็แอบคิดว่าอ้าวถ้าเป็นแบบนี้เช้าแบบเนี้ยคุณยายเทอร์โบก็คงไม่มาสิงร่างแล้วล่ะสิถ้าอย่างนั้นเนี่ยไปบ้านของฉันก่อนจะดีไหมโอ้โห ผู้หญิงชวนไปบ้านเนี่ยเพื่อนๆด้วยความซื่อๆของโอคารุนครับก็อ่ะไปถ้าเป็นคุณต้าก็ไปเหมือนกันนะเพื่อนๆนะ <laughs> ไปบ้านผู้หญิง2 ต่อ 2นี่มันอะไรจะเกิดขึ้นหรือคิดดู พอมาถึงบ้านของโมโมะนะครับทั้งสองคนก็ยืนจ้องอยู่ข้างหน้าเล็กน้อยนะบ้านของโมโมะเนี่ยหน้าตาเหมือนกับศาลเจ้าเลยนะแต่มันก็ไม่ได้แปลกนะคุณยายของโมโมะเนี่ยเป็นหมอผีนี่และหลังจากนั้นทั้งสองคนก็พยายามที่จะเดินเข้าไปในอาณาเขตนะครับผมเรียกแบบนี้ไว้ก่อนนั่นก็คือประตูหน้าบ้านโมโมะเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีครับแต่โอคารุนนั้นไฟไหม้ท่วมตัวเลยด้วยความร้อนจากไฟนะครับที่มันเกิดขึ้นได้อย่างไรก็ยังไม่รู้เนี่ยร้องยั้งหมาเลยเพื่อนๆโมโมะเห็นท่าไม่ดีครับก็เลยใช้พลังของตัวเองด้วยความตกใจด้วยล่ะผลักร่างของโอคารุนไปตกที่แม่น้ำที่อยู่ใกล้ๆนะครับฝั่งถนนนั่นแหละเพื่อนๆไม่ได้ไกลมากมายเมื่อไฟนั้นดับลงตัวของโมโมะก็มาดึงยันที่อยู่หน้าประตูออกถ้าหากเธอดึงออกเนี่ยโอคารุนที่ถูกคุณยายเทอร์โบสิงร่างอยู่เนี่ยก็น่าจะเข้าไปได้นะแล้วเธอก็คิดว่าอ่ะดึงออกแป๊บเดียวมันก็คงไม่เป็นไรส่วนทางด้านโอคารุนที่อยู่ด้านนอกนะครับก่อนหน้านี้ร้องยั้งหมาเพราะความร้อนเนี่ยก็ไม่ค่อยจะกล้าเข้ามาเท่าไหร่นะแต่ว่าอย่างไรก็ตามตัวของโมโมะก็ปลอบใจว่าถ้าหากมันลุกไหม้อีกรอบนึงก็แค่ผลักร่างไปตกกับคลองที่อยู่ใกล้ๆนั่นแหละเพื่อนๆโอคารุนเนี่ยเดินค่อยๆเดินเข้ามานะแล้วก็เดินผ่านเข้ามาได้ครับและหลังจากนั้นผู้หญิงและผู้ชายทั้งสองคนเนี่ยก็เข้าไปอยู่บ้านด้วยกัน2 ต่อ 2แล้วเพื่อนๆว่า ก่อนที่เพื่อนๆจะคิดไปเองและคิดลึกไปมากกว่านี้นะแล้วก็เนื้อเรื่องเขาจะเสียไปก็ไปต่อกันที่เนื้อเรื่องกันต่อนะเพื่อนๆนะเมื่อเข้ามาในบ้านเนี่ยเพื่อนๆยังจำบางสิ่งบางอย่างได้ไหมครับนั่นก็คือโมโมะเนี่ยจะต้องจ้องเจ้าโอคารุนอยู่ตลอดเวลาเพื่อสะกดพลังของคุณยายเทอร์โบแต่ด้วยความที่เสื้อผ้าของเธอเปื้อนมากครับเธอก็เลยจะเปลี่ยนเสื้อผ้านั่นแหละก็เลยบอกให้เจ้าโอคารุนเนี่ยปิดประตูไปก่อนนะเธอจะขอความเป็นส่วนตัวแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าพอโอคารุนปิดประตูคุณยายเทอร์โบก็สิงร่างปั๊บเลยปิดปุ๊บสิงปั๊บโอคารุนก็เลยรีบเปิดประตูเข้ามาเลยโอ้โหจังหวะนี้นี่เซ็กซี่เลยน่าจะเปิดช้ากว่านี้อีกนิดนึงน่าจะถอดเยอะกว่านี้เหรอเพื่อนๆด้วยความตกใจของเธอครับก็อัดร่างของโอคารุนติดกระแพงอีกรอบหนึ่งนะไม่รู้โดนกี่ครั้งแล้วและหลังจากนั้นการเปลี่ยนเสื้อผ้าก็เป็นไปด้วยความทุลักทุเลนะครับโอคารุนจะต้องหันหน้าเข้ากำแพงแล้วก็อยู่ภายใต้การมองของโมโมะตลอดเวลานะเอ็นดูเพื่อนๆฉากเนี้ยแต่เซ็กซี่ของจริงนะเพื่อนๆคุณตาชอบเมื่อโมโมะใส่เสื้อผ้าเสร็จแล้วก็เอาน่ารักเลยเมื่อโมโมะใส่เสื้อผ้าเสร็จแล้วก็เอาเสื้อผ้าให้กับโอคารุนใส่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับทั้งสองคนเนี่ยก็มีเวลาพูดคุยกันเล็กน้อยอะนะโมโมะเนี่ยถามว่าขอดูเจ้านั่นหน่อยได้ไหมเพราะว่าดูเหมือนว่านายจะไม่มีแล้วนี่คุณยายเทอร์โบเอาไปทางด้านโอคารุนก็บอกว่าไม่ได้ก็น่าจะเขินนะครับอยู่ดีๆผู้หญิงมาขอดู แต่หลังจากพูดคุยกันสักพักนึงเนี่ยเจ้าโอคารุนก็ไม่เปิดดูของตัวเองนะมันไม่มีจริงๆครับตอนนี้ก็ว้าวุ่นเลยส่วนทางด้านโมโมที่รู้เนี่ยก็แซวใหญ่เลยครับแม่เอ็นดูนะมันไม่เหมือนอนิเมะผีหรืออนิเมะมนุษย์ต่างดาวแล้วล่ะมันเหมือนกับอนิเมะความรักซะมากกว่านะเพื่อนๆคิดเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็ในฉากพูดคุยกันมันจะมีฉากที่คุยกันค่อนข้างยาวนะครับแต่ว่ามันก็น่าเอ็นดูนะถ้าเพื่อนๆไปดูในฉบับเต็มเนี่ยน่าจะอมยิ้มไปด้วยล่ะก็ผมไม่บรรยายอะไรมากนะครับให้เพื่อนๆไปดูตัวเต็ม ในระหว่างที่ทั้งสองคนคุยกันหรือจะเรียกว่าทะเลาะกันในช่วงหลังก็ได้เนี่ยก็มีเสียงออดนะครับเหมือนมีใครมากดอยู่ที่หน้าบ้านแต่เสียงเนี้ยดูเหมือนว่าโมโมจะตกใจเอามากๆเลยเพราะว่าเป็นเสียงที่เธอไม่คุ้นเคยเธอเคยบอกเอาไว้ว่าคุณยายเนี่ยเคยบอกกับเธอนะว่าเสียงออดที่บ้านเธอเนี่ยมันจะมี2รูปแบบรูปแบบแรกคือคนกดรูปแบบที่2คือวิญญาณกดและเธอก็บอกว่าเสียงเนี้ยไม่เคยได้ยินมาก่อนนั่นมันหมายความว่าเสียงเนี้ยไม่ใช่คนกดครับแต่มันคือวิญญาณโอ้ฟังแค่นี้ก็น่าขนลุกและน่าสะพรึงกลัวแล้วเพื่อนๆผมขนลุกและทั้งสองคนก็ไปดูที่หน้าบ้านนะครับมันมีเงาตะคุ่มตะคุ่มน่าสะพรึงกลัวหูเงาใหญ่ๆเลยคราวนี้เนี่ยเดอะช็อคของจริงแล้วนะในระหว่างที่เดินออกมาดูหน้าประตูนะครับโมโมเองก็เห็นยันที่วางอยู่หน้าบ้านอ้าวคราวนี้ตกใจเลยแน่นอนที่กดอยู่หน้าเนี่ยน่าจะเป็นวิญญาณร้ายเพราะการที่โมโมดึงยันออกมาแล้วก็มาวางไว้ที่หน้าบ้านเนี่ยมันทำให้พื้นที่ในการเข้ามาของวิญญาณเนี่ยมันมีมากขึ้นทั้งสองคนก็เลยค่อยๆออกไปดูนอกบ้านจะไปเพื่ออะไรก่อนเนี่ยคิดในใจของคุณต้าเองนะครับอยู่ในบ้านก็ปลอดภัยแล้วตัวของอากาเสะเนี่ยเอายันออกไปด้วยครับแล้วก็ออกทางหลังบ้านนะเพื่อจะไปปิดยันที่เดิมนะครับเพื่อกางอาณาเขตใหม่แต่มันก็เสี่ยงเอามากๆเลยในระหว่างที่ทั้งสองคนเนี่ยออกมาเนี่ยก็ได้เห็นโล่บาเรียอะไรบางอย่างนะครับมันมีก้อนเมฆสีดำแล้วก็มันเนี่ยสร้างกำแพงขึ้นมากลางอาณาเขตที่อยู่ในพื้นที่ของศาลเจ้านะผมเรียกว่าศาลเจ้าหรือพื้นที่บ้านก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆจะเข้าใจซึ่งกำแพงเนี้ยมันปิดกั้นทั้งหมดทางออกทั้งหมดเลยมันเกิดปัญหาเพื่อนๆอย่าลืมนะครับถ้าหากติดยันแล้วตัวของโอคารุนจะถูกเผาไหม้ไปด้วยตัวของโอคารุนจะต้องออกไปอยู่ข้างนอกอ่ะเข้าใจตรงกันด้วยความที่มันไม่มีทางออกเลยครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยทั้งสองคนพยายามจะหาทางออกอยู่นั้นมันก็เกิดบางสิ่งบางอย่างกับทั้งสองคนครับนั่นก็คือมีเลือดไหลออกมาทางจมูกนะซึ่งมันเกิดจากพิษที่เกิดจากหมอกควันนะครับที่เข้ามายังพื้นที่อันนี้ปัญหาใหญ่ของจริงของแท้ออกก็ไม่ได้ถ้าสูดดมควันนี้เข้าไปก็อาจจะตุยก็เป็นไปได้ครับมันก็มีวิธีรอดอยู่นะนั่นก็คือติดยันไปเลยแต่โอคารุนก็จะตุยไปด้วยแต่โมโมะจะรอดโมโมะไม่ทำครับอันนี้เป็นการ์ตูนความรักแหละเพื่อนๆให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนว่าตัวของโมโมะเนี่ยเป็นคนที่เสียสละให้กับโอคารุนมากๆเลยทีเดียวนะคือผมนอกเรื่องนิดหน่อยนะครับตอนนี้ผมเชื่อว่าโมโมะเนี่ยชอบโอคารุนมากแล้วแต่ว่าปากไม่ตรงกับใจแค่นั้นเองในจังหวะนั้นเนี่ยตัวของโมโมเองก็พยายามหาวิธีการแก้ไขนะครับก็มองไปที่หมอกควันสีดำนะแต่หลังจากที่เธอมองได้สักพักหนึ่งเธอก็เงยหน้าขึ้นไปบนท้องฟ้าและก็ได้เห็นใบหน้าของสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวครับมันกำลังจ้องมองเธอและโอคารุนอยู่โอ้โหแววตาแบบนี้ใครเห็นตอนกลางคืนก็ต้องมีวิ่งแต่มันวิ่งไม่ได้หรอกเพื่อนๆมันถูกกักบริเวณอยู่และเจ้าสิ่งมีชีวิตนี้ก็มีคำพูดออกมานะครับว่าพวกคุณคือคนไม่ดีที่ไม่รักษาสัญญาใช่ไหมแล้วก็มีการตบมือครับแรงกระแทกที่เกิดจากลมจากการตบมือนั้นมันก็มหาศาลเหลือเกินทำให้ทั้งสองคนเนี่ยแทบจะกระเด็นยืนไม่อยู่กันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆและมันก็ไม่รอช้าพุ่งเข้ามาโจมตีต่อยไปทีหนึ่งครับที่หน้าประตูจนประตูเนี่ยยุบไปเลยนะแต่มันก็ยังไม่พังออกไปโมโมะเนี่ยผลักร่างของโอคารุนให้หลบไปอีกทางหนึ่งนะครับทั้งสองคนเนี่ยรอดจากการโจมตีครั้งแรกได้แต่หลังจากนั้นทั้งสองคนก็วิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตเลยไม่รู้จะวิ่งไปไหนล่ะมันอยู่ในนั้นคือไม่สามารถออกได้ครับก็ต้องวิ่งไปวิ่งมาเพื่อจะเอาตัวรอดจากการโจมตีของเจ้าสิ่งมีชีวิตยักษ์เนี่ยนะ และมันก็ยังมีคำพูดต่ออีกนะครับว่าส่งกล้วยสืบพันธุ์มาเดี๋ยวนี้เลยเนาะแล้วก็โจมตีอีกรอบหนึ่งครับแบบรุนแรงทั้งสองคนก็หลบวิ่งไปวิ่งมาอยู่ในพื้นที่ของศาลเจ้านั่นแหละครับเมื่อโมโมได้ยินดังนี้ก็เลยถามโอคารุนว่านายมีกล้วยอีกอันนึงเหรอส่วนทางด้านโอคารุนก็บอกว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะดูเหมือนว่าเจ้าตัวเนี้ยมันจะเป็นมนุษย์ต่างดาวจากการสังเกตของโอคารุนเองครับอ้าวมันไม่ใช่ผีเหรอเนี่ยมันเป็นมนุษย์ต่างดาวที่ตามมาเอากล้วยสืบพันธุ์จากน้องโมโมเหรอเดี๋ยวต้องย้ำอีกรอบนึงนะครับคำว่ากล้วยสืบพันธุ์ของมนุษย์ต่างดาวที่เคยจับน้องโมโมไปเนี่ยมันไม่รู้ครับว่าอวัยวะเพศหญิงหรือเพศชายมันเรียกว่าอะไรมันก็เลยเรียกว่ากล้วยสืบพันธุ์ทั้งอวัยวะเพศหญิงและเพศชายครับแต่ว่าสิ่งที่มันต้องการมากที่สุดคืออวัยวะเพศหญิงอันนี้ผมไม่ได้ลามกนะผมอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจครับเมื่อโอคารุนรู้แล้วว่ามันคือมนุษย์ต่างดาวก็บอกว่าไม่ผิดแน่เจ้าตัวเนี้ยจากแผงคอของมันมันคือสัตว์ประหลาดแฟตวูดมีผู้พบเห็นครั้งแรกที่เมืองแฟตวูดในอเมริกาส่วนในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีการพบเห็นในจังหวัดยามานาชิแล้วก็เป็นที่รู้จักกันในนามชื่อมนุษย์ต่างดาวสูง3 เมตรส่วนทางด้านโมโมก็พูดกลับคืนไปนะครับว่าอ้าวนอกเหนือจากกระดิ่งนี้มันจะเป็นผีกดได้เนี่ยมันก็มีมนุษย์ต่างดาวที่สามารถกดได้ด้วยเหรอทางด้านโมโมก็บอกว่ามันก็มีความเป็นไปได้นะเวลาที่คนเจอผีบางทีก็อาจจะเจอ UFO ในเวลาเดียวกันในส่วนนี้ผมยังงงอยู่นะครับไม่มีคำอธิบายเพิ่มเติมถ้าหากเพื่อนๆไม่งงก็อธิบายบอกผมด้วยเช่นเดียวกันนะในคลิปนี้ก็ถือว่าเพื่อนๆ spoil ผมแล้วกันผมเคยย้ำไปแล้วว่าผมเพิ่งมาดูอนิเมะนะในตัวของมังงะยังไม่ได้อ่านด้วยกลับมาที่สถานการณ์ณปัจจุบันครับตอนนี้ดูเหมือนว่าเจ้าแฟตวูดเนี่ยกำลังจะโจมตีใส่ทั้งสองคนแบบจริงจังมันเนี่ยใช้การโจมตีด้วยการปล่อยหมอกควันสีดำออกมาอีกครั้งหนึ่งนะตัวของโมโมเองก็รู้ตัวแล้วครับว่าถ้าหากให้มันโจมตีหรือปล่อยหมอกควันแบบเนี้ยมีหวังตุยแน่และปัญหามันก็มีอยู่อีกอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวของเธอเนี่ยไม่สามารถไปต่อสู้กับมนุษย์ต่างดาวนั้นได้แบบเต็มที่นะเพราะว่าเธอจะต้องเอาพลังของเธอเนี่ยมาสะกดวิญญาณของคุณยายเทอร์โบที่พร้อมที่จะออกมาตอนไหนก็ได้ครับในตัวของโอคารุนมันก็เลยทำให้เธอเนี่ยไม่สามารถสู้ได้อย่างเต็มที่แน่นอนในจังหวะนั้นเนี่ยจังหวะที่เธอคิดนั่นแหละครับแค่คิดหรือเผลอนิดเดียวเองคุณยายเทอร์โบก็จะสิงร่างของเจ้าโอคารุนไปแล้วครึ่งหนึ่งนะในจังหวะนั้นมันชุลมุนมั่วตัวกันไปหมดเลยครับมนุษย์ต่างดาวก็จะโจมตีทั้งสองคนก็วิ่งหนีจ้าละหวั่นกันเลยทีเดียวนะเพื่อนๆดาว <laughs> มั่วตัวไปหมดเลยการโจมตีของเจ้ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยก็ทำให้พื้นที่บริเวณนั้นเนี่ยพังพินาศราบเป็นหน้ากองเลยนะและด้วยความชุลมุนและก็เหตุการณ์มันคับขันครับทำให้โมโมนั้นไม่สามารถควบคุมร่างกายของโอคารุนได้แบบเต็มที่นะสะกดวิญญาณมันไม่เต็มรูปแบบครับคราวนี้มันเหลือมือที่ยังไม่ถูกสะกดลงไปเจ้าโอคารุนเนี่ยก็คิดอะไรบางอย่างได้ครับเอ๊ะเจ้ามือเนี้ยมันน่าจะมีพลังมากพอที่จะสามารถต่อกรกับเจ้ามนุษย์ต่างดาวนั้นได้โอคารุนก็เลยได้พูดอะไรบางอย่างกับโมโมนะครับให้เธอนั้นไม่สะกดวิญญาณทั้งหมดเพื่อจะหยิบยืมพลังของคุณยายเทอร์โบไปต่อกรกับมนุษย์ต่างดาวเอาละครับคราวนี้น่าจะตื่นเต้นแต่มันก็ไม่ได้ทำง่ายแบบนั้นนะแต่ด้วยสถานการณ์แบบนี้ครับโมโมก็ลองดูและหลังจากนั้น โคตรเท่ แม่จัดมาเท่เลยเพื่อนๆพระเอกของเราเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยตัวของโอคารุนในร่างนี้นะครับก็มีคำพูดที่ค่อนข้างแบบเท่ตามตัวไปด้วยนะแล้วก็มีคำพูดล่าสุดด้วยนะว่าอ๋อก็ผมมันอ่อนหัดนี่โทษทีนะ <laughs> คำพูดเป็นคำพูดต้องห้ามเลยครับตัวของโมโมเนี่ยเขย่าคอเลยว่าอย่าพูดคำนี้อีกนะแม่อย่างไรก็ตามเพื่อนๆคงไม่ได้สนใจในส่วนนั้นแหละครับแม่สนใจในตัวของพระเอกที่แบบออกแบบมาโคตรเท่เลยและโอคารุนในร่างนี้ก็เดินเข้าไปครับกำลังจะต่อสู้กับมนุษย์ต่างดาวแต่ดูเหมือนว่าจะเซอร์ๆนะครับแล้วก็ดูงิ้งงองงิ้งงองเล็กน้อยอะนะดูแบบไม่ระวังตัวด้วยมนุษย์ต่างดาวเนี่ยโจมตีเข้ามาทีนึงครับแต่ว่าด้วยความเร็วของโอคารุนณตอนนี้เนี่ยและก็ตัดนิ้วของมนุษย์ต่างดาวไปพร้อมเลยทีเดียวนะครับน่าจะเป็นการกัดนะ5นิ้วขาดไปเลยดูเหมือนว่าสถานการณ์ในตอนนี้จะได้เปรียบแล้วนะและหลังจากนั้นตัวของโอคารุนก็ยื่นหน้าไปแล้วก็มนุษย์ต่างดาวก็ยื่นหน้าลงมาครับจ้องกันไม่รู้จะจ้องกันทำไมเพื่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันทำให้ร่างกายของโอคารุนครับมีเลือดไหลออกมาแบบเต็มที่เลยน่าจะโดนควันพิษในจังหวะนั้นด้วยและก็โดนการโจมตีของมนุษย์ต่างดาวเข้าไปแบบเต็มๆครับหมัดกระแทกร่างเข้าไปและก็หลังจากนั้นเนี่ยกำลังจะใช้เท้าในการโจมตีแบบซูโม่นะครับยกเท้าขึ้นไปสูงๆแล้วก็จะกระแทกลงมาเนี่ยตัวของโมโมเองก็ใช้พลังดึงร่างของโอคารุนออกมาจากตรงนั้นครับรอดตัวไปได้การดึงร่างออกมาเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าโอคารุนตอนนี้กลับร่างเดิมแล้วครับร่างมนุษย์นะในจังหวะนี้ตัวของโมโมก็ถามโอคารุนนะครับว่าเป็นอะไรหรือเปล่าโอคารุนก็บอกว่าร่างกายเหมือนจะแหลกเหลวเลยในการใช้พลังเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ก็คงแต่ต่อสู้กับมนุษย์ต่างดาวแบบนั้นไม่ได้คือยื้อไม่ได้ครับถ้าหากเป็นร่างเดิมอีกเนี่ยร่างกายมันก็ทรมานอารมณ์ประมาณนี้ในจังหวะที่โอคารุนบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้จะจัดการกับมันได้อย่างไรโมโมก็ตอบกลับคืนไปว่าอ้าวแล้วฉันจะไปรู้เหรอตอนนี้ก็เถียงกันอีกรอบนึงนะสไตล์คู่รักที่ชอบเถียงกันนะแต่สถานการณ์มันไม่เป็นใจที่จะมาเถียงกันแบบหวานๆนะเพื่อนๆในจังหวะนั้นเองครับตัวของโมโมเองก็น่าจะนึกอะไรขึ้นมาบางอย่างเธอเนี่ยสังเกตว่าเจ้ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยมันมีลักษณะเหมือนกับซูโม่ถ้าเป็นแบบนั้นถ้ามืออีกข้างนึงแตะพื้นเนี่ยมันจะยอมแพ้ไปหรือเปล่านะน่าจะเป็นกติกาของซูโม่นะครับเธอลองคิดแบบเล่นๆและก็จะทำจริงด้วยนะแล้วก็ดูเหมือนว่าโอคารุนจะเห็นด้วยนะครับทั้งสองคนเนี่ยน่าจะไม่มีทางเลือกแล้วน่าจะเป็นเฮือกสุดท้ายด้วยโอคารุนก็บอกว่าน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของเขาด้วยที่จะทำแบบนี้ได้ทั้งสองคนมีความตั้งใจเป็นอย่างสูงเลยครับที่จะจัดการมันวางแผนเอาไว้ว่าให้โอคารุนนั้นจัดการช่วงล่างและโมโมะจะจัดการใช้พลังเหนือธรรมชาติทำให้มันล้มเองและมือมันยั้งก็จะชนะได้ทันทีครับและหลังจากนั้นการต่อสู้ก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งและการโจมตีนั้นมันก็ทำได้สำเร็จนะมนุษย์ต่างดาวนั้นใช้มือของมันนั้นยั้งลงมาเพื่อประคองร่างของมันมือที่ยั้งลงมายังพื้นดินเนี่ยมันก็แตกสลายหายไปครับแต่มันก็แอบขี้โกงหน่อยเพราะมันพลิกตัวและกระโดดตีลังกากลับหน้ามารอบหนึ่งนะครับทำให้มันยืนได้มันไม่ได้ล้มไปแบบเต็มๆแล้วก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งที่นิ้วมันขาดไปแล้วนะครับกำลังของโมโมะฟาดไปที่ประตูแล้วก็ต่อยซ้ำอีกรอบหนึ่งตุ้มโอ้โห ตุยหรือเปล่านั่นน่ะในจังหวะที่โมโมนั้นสลบไปนะครับคุณยายเทอร์โบก็จะมายึดร่างของโอคารุนอีกครั้งนะคราวนี้เรื่องใหญ่แน่ไม่มีคนยับยั้งพลังเอาไว้เนี่ยแต่ดูเหมือนว่าการยึดครองนั้นมันจะไม่สำเร็จนะครับร่างกายของโอคารุนกลับมาเป็นคนเหมือนเดิมเกิดอะไรขึ้นเมื่อโอคารุนหันมองไปก็เห็นโมโมที่ยังมีสติอยู่นะครับควบคุมร่างของเขาเอาไว้โมโมที่ยังมีสติอยู่ก็พูดยั่วยวนมนุษย์ต่างดาวนี้นะครับส่วนทางด้านโอคารุนก็บอกว่าปลดปล่อยเขาเถอะให้เขามีพลังของคุณย่าเทอร์โบอีกครั้งหนึ่งร่างกายของเขาจะเป็นอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ตามแต่ดูเหมือนว่าโมโมจะไม่ยอมนะและเธอก็บอกว่าเธอจะเป็นคนจัดการเองอันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับโมโมเนี่ยน่าจะรู้ดีแล้วครับว่าหากปลดปล่อยพลังอีกครั้งเนี่ยร่างกายของโอคารุนน่าจะไม่ไหวแน่เธอก็เลยไม่ทำตามที่โอคารุนขอร้องนะครับและคราวนี้ตัวของโมโมเองก็พูดแบบเดือดๆเลยนะแล้วก็บอกว่าดูให้ดีนะโอคารุนไอ้หน้าไหนที่มันขี้โกงน่ะฉันจะไม่ให้อภัยมันเด็ดขาดและหลังจากนั้นการต่อสู้มันก็เริ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับมนุษย์ต่างดาวแฟตวูดก็ต่อยไปที่โมโมแบบเต็มๆตุ้มตุ้มตุ้มโอ้โหต่อหน้าต่อตาโอคารุนเลยเธอเนี่ยแทบจะยั้งร่างเอาไว้ไม่ไหวแล้วครับประตูที่เป็นกำแพงก็ผุกหักออกเป็นหลุมนะแล้วมันก็เป็นหลุมลึกไปเรื่อยๆครับจากการโจมตีที่หนักหน่วงและซ้ำไปซ้ำมาและเมื่อการโจมตีเนี่ยทำให้เกิดหลุมลึกเข้าไปจนถึงระดับหนึ่งเนี่ยตัวของโมโมก็พูดออกมาว่าลึกแบบนี้แล้วมันดีโอ้ใจไม่ดีแล้วมันจะคิดไปถึงเรื่องอื่นเพื่อนๆอ่ะกลับมาสติผมโมโมได้พูดออกมาว่าลึกแบบนี้แหละมันดีมันแสดงว่าพื้นที่ตรงนี้มันอยู่นอกเหนือเสาโฮริอิแล้วและหลังจากนั้นเธอก็ดึงร่างของโอคารุนเข้ามาครับแล้วก็ดึงยันนั้นมาแตะเอาไว้ที่เสานะและหลังจากนั้นอาณาเขตมันก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งมนุษย์ต่างดาวที่อยู่ในอาณาเขตข้างในนะครับก็ถูกการโจมตีเผาไหม้ไปเลยส่วนทางด้านโอคารุนก็รอดตัวไปครับเพราะว่าอยู่นอกเหนือจากพื้นที่อ้าวเธอตั้งใจเอาไว้แบบนี้ตั้งแต่แรกเลยเนี่ยและการที่มนุษย์ต่างดาวนั้นสูญสลายหายไปครับทุกอย่างมันก็กลับมาเป็นดังเดิมกำแพงนั้นหายไปบ้านที่ผุพังหรือโดนการโจมตีแบบพังพินาศสังกะโลไปก่อนหน้านี้มันก็กลับมาเป็นสภาพเดิมแบบน่าตกใจเลยทีเดียวครับทุกอย่างมันสดใสร่างกายของโอคารุนและก็ตัวของโมโมเองก็กอดกันอยู่ด้านนอกนะเข้าไปด้านในไม่ได้เมื่อเหตุการณ์นี้มันเสร็จสิ้นไปนะครับทั้งสองคนก็รู้สึกโล่งใจแต่ว่ามันก็ยังมีปัญหาอยู่นะมันเป็นปัญหาเดิมนั่นก็คือตัวของโมโมเองจะต้องดูโอคารุนอยู่ตลอดเวลานะครับไม่งั้นเนี่ยคุณยายเทอร์โบจะสิงร่างเอาให้ได้เลยในช่วงนี้ไม่มีอะไรมากครับทั้งสองคนก็มุ้งมิ้งคุยกันแบบน่ารักน่ารักเหมือนเดิมนั่นแหละทรงผมของโอคารุนมันเปลี่ยนไปก็ดูเท่เหมือนกันนะพอคุยกันได้สักพักหนึ่งดูเหมือนว่าโมโมนั้นจะไม่ไหวแล้วครับอยู่ดีๆเธอก็สลบไปและแน่นอนการที่โมโมสลบไปไม่มีใครควบคุมคุณยายเทอร์โบที่ต้องการที่จะสิงร่างของโอคารุนอยู่แล้วและต้องการที่จะทำร้ายทั้งสองคนอยู่คุณยายเทอร์โบเริ่มครอบครองร่างของโอคารุนอีกครั้ง จบตอนที่ 2 ดันดาดัน แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ ในตอนนี้ก็ตัดจบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนที่ 3 ก็จะมาติดๆกันนะ เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็อย่าลืมพูดคุยกันด้วยล่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อติดตามคลิปต่อไป อย่าลืมพูดคุยกัน ถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวก เพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จะจบ คลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับ TAR Sport รักทุกคนรักมากๆ และวันนี้สวัสดีครับ